สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า วันนี้ข้อยก็ได้มีโอกาสมาเดินดงชมป่าชมน้ำตกชมปูชมป่าอยู่ ป่าละอุอยู่ที่แถวหัวหินประจวบที่นะจ้ะมาชมน้ำกันเลยจ้าวิวธรรมชาติ น้ำตกจ้ะน้ำตกเป็นสวยสวยอยู่ที่ป่าละอุนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ
ถอดรองเท้า ขนาดกว่า
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำกันนั่นล่ะจ้ะมีโอกาสได้ไปก็เลยถ่ายภาพ วิวน้ำตก มาฝากจ้าบ้านเฮามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมีเขามีน้ำอันนี้เป็นวิวน้ำตกเป็นป่าจ้ะป่าจั่งใดจั่งมาหลวงมาหลาย
โอ้โหวงผีเสือเนี่ย ดูผีเสื้อค่ะผีเชื้อ
สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า วันนี้ข้อยก็ได้มีโอกาสมาเดินดงชมป่าชมน้ำตก
นี่ล่ะจ้ะสมชื่อว่ามนุษย์จ้ะ ปีนป่าย
ยอด
ชม
ขึ้นไปเ
มากๆ
ปูชมป่าอยู่
พื่อจะได้ชมความ
ป่าละอุอยู่ที่แถวหัวหินประจวบที่นะจ้ะมาชมน้ำกันเลยจ้าวิวธรรมชาติ
สวยงามเนาะจ้ะ อันนี้คือความท้าทายนะคะ เพราะไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่ป้าผีเสื้อแม่จ้ะน่าสวยค่ะ
น้ำตกจ้ะน้ำตกเป็นสวยสวยอยู่ที่ป่าละอุนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ
วิวน้ำตกวิว หิน บวกด้วย วิวธรรมชาติปูปลาหน้าเหนียวนี่ล่ะจ้ะสาร
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง
ว้าว
เบิ่ง
นำกันนั่นล่ะจ้ะมีโอกาสได้ไปก็เลยถ่ายภาพ วิวน้ำตก มาฝากจ้าบ้านเฮามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมีเขามีน้ำ อันนี้เป็นวิวน้ำตกเป็นป่าจ้ะป่าจั่งใดจั่งมาหลวงมาหลาย สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า วันนี้ข้อยก็ได้มีโอกาสมาเดินดงชมป่าชมน้ำตกชมปูชมป่าอยู่
ว้าว
ป่าละอุอยู่ที่แถวหัวหินประจวบที่นะจ้ะมาชมน้ำกันเลยจ้าวิวธรรมชาติ
สุดยอดมากๆเลยจ้ะ
น้ำตกจ้ะน้ำตกเป็นสวยสวยอยู่ที่ป่าละอุนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำกันนั่นล่ะจ้ะมีโอกาสได้ไปก็เลยถ่ายภาพ วิวน้ำตก มาฝากจ้าบ้านเฮามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมีเขามีน้ำอันนี้เป็นวิวน้ำตกเป็นป่าจ้ะป่าจั่งใดจั่งมาหลวงมาหลาย
ว้าว โว้ ว้าวว้าว
สวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า วันนี้ข้อยก็ได้มีโอกาสมาเดินดงชมป่าชมน้ำตกชมปูชมป่าอยู่ ป่าละอุอยู่ที่แถวหัวหินประจวบที่นะจ้ะมาชมน้ำกันเลยจ้าวิวธรรมชาติ
คำ
น้ำตกจ้ะน้ำตกเป็นสวยสวยอยู่ที่ป่าละอุนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ
ว้าว
เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำกันนั่นล่ะจ้ะมีโอกาสได้ไปก็เลยถ่ายภาพ วิวน้ำตก มาฝากจ้าบ้านเฮามีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมีเขามีน้ำอันนี้เป็นวิวน้ำตกเป็นป่าจ้ะป่าจั่งใดจั่งมาหลวงมาหลาย
แลนขึ้นพูดละจ้ะเพิ่งแลนขึ้นเพิ่งแลนลงค่ะ หลายก็หลายคักหลายแน่ นี่ล่ะจ้าถ้าเราอนุรักษ์ไว้มันก็จะเป็นแบบนี้ล่ะจ้ะก็สิหลายจังซี่ล่ะถ้าเราอนุรักษ์หยังก็ตามเนาะ คันบ่อนุรักษ์ก็คือว่าล่ะ พู้นผีเสื้อ ผีเสื้อ เดินป่าชัดๆโอ้โหเป็นหลุมจ้ะ ว้าว ว้าวว้าว โอ้โห นี่น้ำตกป่าละอูค่ะ ร้อน มันร้อนตอนนี้ โอ้โอ้มันกัดเหรอ
จุ๊บค่ะ
อ๋อเหรอ
จุ๊บนิ้วค่ะ
เขารักเหรอ โอ้
แต่พออยู่ใกล้ๆตรงที่น้ำตกมันก็เยอะ
น้ำตกป่าละอู
โอ้โหถ้ามาช่วงที่อากาศหนาวๆ น่าจะ
นี่
ไม่ต้องไป
ยอดมากๆเลย
บ้านได้ดาว
น้ำตกที่นี่นะคะ
จะไปได้ที่บ้านราชดา ไม่ถ้าลงไปข้างล่างอะไรกัน มีข้างบนหรือมีข้างล่าง
บ้านใกล้นั่น
ลงไปหน่อย
แต่กับข้าวแบบที่มากับพี่โก้ไปมารอบแล้ว ใช่ แล้วยังมากับ
แล้วก็เปลี่ยนชุดแล้วก็พออยู่นี่มาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนลงไปอีกรอบ
แต่ถ้ามันไม่โดนน้ำทำไม
ถ้าได้มีช้านิดนึง แต่ก็ไม่เปียกก็เราก็น้ำไม่แห้ง
เอาเท้าให้เขา กัด
แต่นั่งดีๆก็ไม่เจ็บหรอก
เขาจะกัดหรือเปล่า
นั่นนั่นพี่ยายเจ็บ
แต่น้ำหนักตัวอย่างเราอะถ้าอาจจะแอ่นแล้ว เดี๋ยวให้ลงไป เป เดี๋ยวน้ำกินพอกัน
โอ้ผีเสื้อ ผีเสื้อกับตัวงามงามค่ะ แต่สะอ่อนอีหลีจ้ะ ผีเสื้อก็สวยมากๆเลย ถอดรองเท้าเดินโอเคกว่า นี่คือทางเดินนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะเป็นทางเดินนะจ๊ะ ถ้าใครเดินไม่ถนัดอย่าลงมาเลยนะคะ นี่ สุดยอดมากๆเลย มาเดินป่าวันนี้โอ้ยเบิ่งป่าด้วย ป่ามีทุกจุดนะคะ นี่ สะออนค่ะ น้ำตกชั้นที่3ไปเรื่อยๆจ้ะ ขออนุญาตเด้อจ้ะ ขามาจากกาฬสินธุ์พุ่นเด้อ น้ำตกชั้นที่4ป่ะ น้ำตกชั้นที่4นี่จักสั่นละบะ ไปไปจ้าไปไปตามมา ต้องใส่สิเป็นทางเส้นนี่ละคือเนาะ ได้ยินเสียงจิ้งหรีดป่ะจ้ะ จิ้งหรีดเลไล กับเสียงข่อยเศร้า <laughs> จ้ะเขาเอ่นว่าธรรมชาติสร้าง ความสวยงามของธรรมชาติของ ป่าละอู ลึก2 เมตร ว้าว เดี๋ยวเราจะเดิน ฮะ Can see. Go deep. Go deep. Yeah. Take picture me, please. โอ้โห ว้าว สุดยอดมากๆ เลย You be careful. น้ำตกป่าละอูค่ะ สุดยอดมากๆ นะ
Photo now.
Huh?
Not a video.
Video there.
I do photo.
You need me and
Photo you.
Action. สุดยอดมากๆ เลย ร้อน ว้าว
Okay, go
ฮะ
next level.
Finish water.
Go one more.
A little bit, a little bit. Oh. <laughs> ตาย หลายคักหลายเนี่ย ฮ้อนหลายจนถอดออกเสื้อ อุ๊บ ร้อนมากๆ Give me about my glass. Yo.
ป่าละอุอยู่ที่แถวหัวหินประจวบที่นะจ๊ะมาชมนำกันเลยจ้าวิวธรรมชาติ
สวยงามอีหลี
น้ำตกจ้ะน้ำตกเพิ่นสวยสวยอยู่ที่ป่าละอุนะจ๊ะตอนนี้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนำกันนั่นล่ะจ้ะมีโอกาสได้ไปก็เลยถ่ายภาพ วิวน้ำตก มาฝากจ้าบ้านเฮามีแต่ทงไฮ่ทงนาเนาะมีเขามีน้ำอันนี้เป็นวิวน้ำตกเป็นป่าจ้ะป่าจังไดจังมาหลวงมาหลายคักแท้บุล่ะเนาะ
สูงปานใดก็ปีนขึ้นมาได้จ้ะ อยากเห็นอยากรู้นะ relax relax
ไม่เน็ตปัญหา
ไอ้รั้วเลยอยู่นะ คุณหากใหม่จ้ะงามงามเลย ฮะ Yeah. No. No. ว้าว โอเค อ่ะ ร้อน มาหอดน้ำแล้วก็เย็นแล้วจ้ะ ตอนนี้น้ำเย็นแล้ว
มีใครมาอีกป่ะ
ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่ป่าละอุจ้ะ ป่าละอุอยู่ที่ประจวบแถวหัวหินนี่แหละจ้า มีอะไรดีปาลีก็จะเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝาก นะคะ นี่แหละจ้ะ มาชมปูชมป่าอยู่น้ำตกป่าละอุว่าซั่นตอนนี้จ้า